ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่องอธิภัทร นนทะภานะครับในช่วงเย็นๆวันนี้นะครับ เรามาดูว่าวันนี้นะครับจะเป็นเมนูอะไรนะครับ กับรายการพากินพาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของ พากินนะครับ เรามาดูว่าจะทำอะไรครับนี่ครับได้วัตถุดิบมาจากตลาดนัดเมื่อวานนะครับ ก็จะเป็นเนื้อนะครับ วันนี้เราจะทำ แกงอ่อมเนื้อนะครับ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าอ่อมซีนครับอ่อมซีนนี่ อีสานบ้านผมอ่อมซีนก็จะเป็นสูตรซีนอ่อมซีนกาฬสินธุ์นะครับ มาเบิ่งเด้อว่าสิมีหยังแน่นะครับนี่ก็สิมีเนื้อนะครับ มีเนื้อนะครับ มี ตะไคร้นะครับตะไคร้ภาษาอีสานเขาว่าหัวคิงไข่นะครับ นี่นะครับ ต้นหอม นะครับ มี หัวหอมนะครับ มี กระเทียมนะครับ มีพริก นะครับ มีใบมะกรูดนะครับ มีพริกโดดเนี่ยพริกโดดเอาไว้ใส่ตอนท้าย นะครับ ใบมะกรูดนี่ก็เอาไว้ใส่ท้ายนะครับ เรามาดูต่อไป ผักของเรานะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นกวางตุ้ง นะครับ ใส่ได้หลายอย่างนะครับ ผัก กวางตุ้งแล้วก็ ผักชีลาวนี่ผักชีลาวนี่ย่างแสบเลยแหละครับเนี่ยผักแมงลักครับแมงลักผักอีตู นะครับมาเบิ่งเครื่องปรุง เรื่องปรุงเราก็จะมี นะครับชูรส มีน้ำปลา มีเกลือเม็ดเหมือนเดิม นะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับนี่ครับ ปลาร้าปูนาแท้คูเอนี่ครับ นองนัวเข้มข้น นะใครสนใจก็ทักได้นะครับ ส่วนประกอบมีน้ำปลาร้ามีปูนา มีน้ำตาล มีกระเทียมดอง นะครับ อร่อยแซ่บนัวนะครับ สั่งได้ตามนี้นะครับ นี่นะครับใกล้จะหมดแล้วใกล้สิหมดแล้วครูเอ เหลือมือหนึ่งไซส์มือนี้ก็หมดแล้วนะครับ นอกจากน้ำปลาร้าเขาก็ยังมีนี่นะครับน้ำพริก แมงดาปูนานะครับ ก็ยังมีปูดองนะครับ ปูดองของดีของแซ่บ ครับเอามาเบิ่งว่า สิเฮ็ดหยังแน่นะครับก่อนอื่น นะครับ เราก็ หั่น ทำ เครื่องก่อน ตำเครื่องก่อนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะใส่มากใส่น้อยนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรแล้วครับ นะครับ หอม ดูนะครับ มีอะไรบ้างหอมหลักๆนะครับก็จะเป็นพริก พริก หรือจะใส่พริกแห้งก็ได้พริกดิบก็ได้เนี่ยผมอันนี้มีพริกดิบนะครับก็เติมเกลือลงไป การใส่เกลือก็มันจะทำให้ มันไม่กระเด็นเข้าตาเนาะพริกเนาะ อ่ะแค่นี้แหละครับ เครื่องเราแล้วก็ตำ เอาละครับตำแล้ว ต่อไปเรามาหั่นเนื้อนะครับ หั่นเนื้อกัน ทำชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก็แล้วแต่เราเนาะ ใครชอบชิ้นใหญ่ก็ทำชิ้นใหญ่ ใครชอบชิ้นเล็กก็ตามแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ครับผู้ชมที่กำลังรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับกด Subscribe นะครับอันนี้เรามีตะไคร้ใบมะกรูดด้วย <laughs> Subscribe ใบมะกรูดใช่ไหมครับ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับในการจัดทำคลิป ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็มีเครื่องในมาให้หน่อยปอดมัน ก็อร่อย เราต้องใช้แกงอ่อมนี่ก็ต้องเป็นเศษเนื้อนะครับ เศษเนื้อนี่มันจะทำให้ อร่อยเพราะว่ามันจะมีมันแทรก นะครับมีไขมันมีมันแทรกมันก็จะทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับชูรสขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเนื้อล้วนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีมันเนาะ แต่ก็อยู่ที่ คนชอบนะครับ นี่ก็สิมักแบบนี้นะครับแกงอ่อมอีสานอ่อมซี้น นี่สูตร กาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์บ้านเฮาแหละ ใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับมีข้อคอมเมนต์อะไรก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับยินดีนะครับ ครับมีท่านผู้ชมนะครับน้องๆก็แนะนำมาว่า ทำแล้วก็ต้องกินให้ดูด้วยว่างั้น <laughs> ทำเสร็จก็กินให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะ ทานให้ดูด้วยนะครับ จะได้มาทานด้วยกัน ทำไม่นานนะครับแกงอ่อมนี่ทำแป๊บเดียว เหมือนต้มไก่เราต้องเคี่ยวให้มัน เปื่อยก่อน นะครับก็ได้ประมาณนี้แหละครับ โอเคนะครับ ตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับก็มาดูทาง นี้นะครับใช้หม้อนะครับจะใช้หม้อใช้กระทะก็ได้นะครับ บางท่านใช้กระทะนะครับเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ย FC ก็จะได้มองเห็นชัดๆเขาว่างั้นนะครับ นี่เราก็ถนัดใช้ หม้อ ใส่เครื่องก่อนนะครับ เราจะคั่วนะครับคั่วให้เครื่องเขาหอมๆก่อนนะครับ คั่วให้เครื่องเขาหอมก่อนนิดนึงนะครับ นะครับ เมื่อ หอมแล้ว เครื่องเขาหอมเรียบร้อยเราก็เอาเนื้อใส่เลยครับ นี่เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับ รวนให้ เนื้อเขา กะว่าเขา สุกนะครับ แล้วครับเนี่ยหอมแล้ว เนื้อกับเครื่องแกงเข้ากันดีแล้วก็หอมแล้วทีนี้ก็นี่ทีเด็ดของเขา น้ำล้างครกนะครับเทน้ำใส่ครกเพราะว่าเขาจะมีเครื่องที่เราตำไว้นะครับเราเทลงไป นะครับ เอาน้ำประมาณนี้ เพราะว่าน้ำเพาะเอาเจาะภาษาอีสานเกินว่าน้ำเพาะเอาเจาะเนี่ย เคี่ยวเปิดไฟแรงอีกนิดนึงนะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาต่อนะครับระหว่างที่รอนะครับ แมวลูกชาย ช่วงเย็นแล้วมารอกินแล้วก็มาหั่นผักรอนะครับ ระหว่างเนื้อ ใกล้จะสุกนะแล้วก็มาหั่นผักรอ ขั้นตอนก็ไม่ได้ ยากไม่ได้พิถีพิถันอะไรนะครับเราก็ทำสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ผักไว้ ใส่ไว้ ใกล้ๆเนื้อสุกก็เอาผักลง ผักชี ผักซีลาว ผักพวกนี้สุกง่ายนะครับ บางเจ้าบางท่านก็เอามะเขือใส่ก็แล้วแต่นะครับผักเราสามารถที่จะใส่ได้หลายอย่างนะครับ นี่เราก็หั่นไว้รอเลยนะครับ หั่นไว้รอเลยนะครับ เราก็จะใช้เฉพาะต้นหอมกับ ผักชีไปเรื่อยนะครับผักชีฝรั่งเราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแกงอ่อมลาว อ่อมอีสานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เดือดพุดๆแล้วนะครับ มันฟดแล้วมันฟดแล้วภาษาอีสาน ปรุงเครื่องนะครับชูรส ท่านที่ไม่ชอบทานชูรสไม่ทานชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับใส่เข้าไป แถมอีกนิดนึง ปิดฝาไว้แล้วก็นี่ครับทีเด็ดครับทีเด็ด น้ำปลาร้าปูนา คูเอนี่นะครับ หมดแล้วเด้อคูเอเด้อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เล็กน้อยนึงเอาไว้ตำส้ม เอาละครับ หยอดน้ำปลานิดนึงนะครับอย่าเพิ่ง มือหนัก นะครับเดี๋ยวเรา ค่อยเติมทีหลังได้เนาะ ถ้าน้ำมันน้อยไปเราก็เติมได้อีกนะครับ เติมน้ำได้อีก เอาละครับ พริกโดด ใส่เข้าไปเลยนะครับพริกโดด พริกโดดแล้วก็ใบมะกรูดนะครับขั้นตอนท้ายๆแล้ว แล้วก็พัก เอาละครับ ใส่เข้าไปเลย ของดีของดี เดี๋ยวหอมกับ แมงลักค่อยใส่ตอนท้ายนะครับ ผักอีตูเอาไว้ใส่ตอนท้ายก่อนสิปรุงจึงใส่ กับหอม ก็ประมาณนี้ ผักพวกนี้มัน แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วครับ เราไปกินตามร้านหมูกระทะร้านปิ้งย่าง ชาบูเราก็ สดๆใส่ลวกไปมันก็กินได้แล้วครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ หอมผักอีตู ใส่เข้าไป นี่ครับแค่ขั้นตอนนี้แค่นี้แหละครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ แกงอ่อมสไตล์ครูพีแกงอ่อมกาฬสินธุ์นะครับมาเด้อบาดนี้สิได้เวลากินแล้ว เอาละ ครับ หลังจากสิเฮ็ด กับข้าวเรียบร้อยบาดนี้ก็มากินกันครับ มากินว่าสิแซ่บบ่นี่ครับแกงอ่อมอ่อมซี้นครับอ่อมซี้น อ่อมซี้นสูตรกาฬสินธุ์ครับก็สิมีนี่คือเก่าแล้วครับข้าวเหนียวแม่ยายสิวครับ ข้าวเหนียว มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเหนียว นี่ ปั้น เพราะว่าคนอีสานนี่ปั้นข้าวบ่ติดมือ ลองมึงจะค้ำกัน ปอดนี่ พริกโดด ขออภัย มากินข้าวนำกัน แซ่บ เจ้าของเฮ็ดเองก็ ชมเจ้าของว่าแซ่บ มาเด้อกินข้าวนำกัน ข้าวแลงอะ 5 โมงกว่า เนื้อมันต้องเอาเนื้อเศษแบบนี้ครับ เนื้อเศษมันจะติดมันจักหน่อยมันสิแซ่บ ถ้ามันก็สิเหนียวจักหน่อย ต้องหาหม่องไอ้ ถ้าเป็นซี่โครงอะช่วงซี่โครงมันสิบ่เหนียว ฮ้อน ใส่ผักชีลาวใส่ผักอีตู่นี่โอ้ยแซ่บคัก ลางคนเพิ่นก็บ่กินผักชีลาว ไปอยากให้เฮ็ดหยังให้เบิ่งก็ คอมเมนต์มาเด้อ คนมักกินเนื้อ กินปลา กับผักก็สิเป็นพวก ตำแจ่วผักลวกจั่งซี้แหม บางคนก็ว่าถ่ายให้เบิ่งโดนๆแหน่ยามกินน่ะ คำใหญ่ๆ ต้องใส่ปลาแดก ถ้าบ่ใส่ปลาแดกมันบ่แซ่บเลยแกงอ่อม ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็ซื้อประจำกะ น้ำปลาร้าครูเอเพิ่นน่ะ น้ำปูนาเพิ่น หมดแล้วเดี๋ยวต้องสั่งใหม่ พริกขาวพริกโดดสุดยอดเลย ทำคลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยเด้อ ก็ถ่ายยาวเลย จะได้เห็นแบบ บรรยากาศสดๆ บางทีคำพูดคำจาอะไรที่ มันอาจจะไม่สุภาพหรือว่า อาจจะพูดไม่ถูกบ้างผิดบ้างเนาะพูดถูกบ้างผิดบ้าง ก็ต้องขออภัยเพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อเลย เราเอาแบบสดๆอย่างนี้แหละ เป็นคนกินบ่หลายคนกินหน่อย ครับแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรา ทำแกงอ่อมนะครับ แล้วก็ทานแกงอ่อมนะครับ ทานให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็อิ่มแล้วเนาะ ก็เป็นคนกินน้อยนะครับ เป็นคนกินน้อย ไม่ใช่กลัวอ้วนนะ เพราะว่ากินน้อยอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง อธิภัทร นนทภานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อยากจะให้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงพากินพาเที่ยว ช่วงเกษตรนะครับ หรือว่าน้องแมวเหมียวนะครับ ก็จะถ่ายคลิปให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมนะครับ ช่อง อธิภัทร นนทภาครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ